สวัสดีค่ะวันนี้มาม่าบลูพาพวกเราเข้ามาที่กองบิน 5 ค่ะ เพื่อมาพักผ่อนหย่อนใจที่อ่าวมะนาวค่ะ อ่าวมะนาวจะอยู่ห่างจากใจกลางเมืองประจวบคีรีขันธ์ไปทางทิศใต้ประมาณ 5 กิโลเมตรค่ะ อ่าวมะนาวนั้นมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม ตัวอ่าวมีความคล้ายมะนาวแป้นค่ะ เป็นอ่าวที่อยู่ฝั่งอ่าวไทย มาม่าบลูชอบอ่าวมะนาวอย่างมากค่ะ ทุกครั้งที่ได้เข้ามายังอ่าวมะนาวนี้ จะรู้สึกผ่อนคลายและมีความสุขมากค่ะ เมื่อเรามาพักผ่อนหย่อนใจหรือเดินเล่นที่ชายหาดของอ่าวมะนาวนั้น เมื่อมองออกไปยังทะเล เราก็จะมองเห็นเกาะเหลื่อมและเกาะแอ่น ซึ่งเป็นเกาะหินปูน ห่างออกไปประมาณ 1.5 กิโลเมตร ถึง 3.6 กิโลเมตรค่ะ เกาะเหลื่อมและเกาะแอ่นทำให้วิวของอ่าวมะนาวนั้นเพิ่มความสวยงามยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้เราก็จะเห็นเขาล้อมหมวกที่อยู่โค้งอ่าวทางทิศเหนือค่ะ เขาล้อมหมวกจะกั้นระหว่างอ่าวมะนาวกับอ่าวประจวบค่ะ ซึ่งเขาล้อมหมวกนี้นะคะจะเปิดให้ประชาชนขึ้นได้ในวันสำคัญสำคัญนะคะ เอาไว้โอกาสหน้า ถ้ามาม่าบลูได้ขึ้นไปที่เขาล้อมหมวก จะทำคลิปให้พวกเราได้ชมบรรยากาศค่ะ แต่ไม่ใช่วันนี้ค่ะ คราวนี้เรามองไปทางทิศใต้ของอ่าวมะนาวค่ะ เขาทางทิศใต้ของอ่าวมะนาวก็คือ เขาคลองวานที่กั้นระหว่างอ่าวมะนาวกับอ่าวคลองวานค่ะ ส่วนริมหาดของอ่าวมะนาวนั้น พวกเราก็จะเห็นร้านค้าสวัสดิการของกองบิน 5 มีทั้งเก้าอี้ผ้าใบที่มีมากมายเรียงรายหลายร้าน ไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยี่ยมเยียน และยังมีเสื่อรวมถึงล้อห่วงยางไว้บริการให้พวกเราได้ลงเล่นน้ำแบบสนุกสนานค่ะ ส่วนอาหารนั้นก็มีมากมายหลากหลายเลยค่ะ ทั้งเครื่องดื่ม ทั้งของว่างของกินเล่น เยอะแยะเลยค่ะ จะเดินไปซื้อเอง แล้วกลับมานั่งรับประทาน หรือจะสั่งที่เก้าอี้ผ้าใบก็สะดวกค่ะ มีเจ้าหน้าที่รอบริการคอยให้ความสะดวกสบายกับพวกเราทุกคนค่ะ ในอดีตที่ผ่านมา นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจะมายังอ่าวมะนาวนี้ค่อนข้างน้อยค่ะ แต่ณปัจจุบันนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติกำลังหลั่งไหลเข้ามาณที่แห่งนี้ค่ะ มนต์เสน่ห์ของอ่าวมะนาวณปัจจุบันนี้คือ ความเป็นธรรมชาติที่สวยงาม และโดยปกติแล้ว ลมทะเลของอ่าวมะนาวนั้นจะไม่แรงมากนะคะกำลังเย็นสบายทำให้ผู้คนที่มายังอ่าวมะนาวนั่งเล่นได้แบบสบายๆ ไม่รู้สึกเหนียวตัวค่ะ และที่สำคัญคลื่นทะเลของอ่าวมะนาวนั้นโดยปกติแล้วจะไม่แรงมากค่ะทำให้เด็กๆสามารถเล่นน้ำได้อย่างสบายใจและสนุกสนานค่ะ ส่วนด้านท้ายของอ่าวมะนาวทางทิศใต้นั้นนะคะ เราสามารถนำเสื่อจากบ้านมาปูนั่งเล่นได้สบายเลยค่ะ ได้บรรยากาศที่อบอุ่นเหมือนตอนที่มาม่าบลูเป็นเด็กที่ได้มาเที่ยวทะเลกับครอบครัวและญาติพี่น้องค่ะ จะทำอาหารการกินมากินเองเครื่องดื่มน้ำแข็งต่างๆ เราจะล้อมวงทานอาหารและเล่นกันอย่างสนุกสนานค่ะ ใครอยากนำเปมาผูกต้นไม้นอน ให้ลมโชยเย็นๆ ก็ตามอัธยาศัยนะคะ ถ้าใครอยากมาเที่ยวประจวบนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะมาวันไหน มาม่าบลูก็ขอแนะนำว่าให้มาวันศุกร์วันเสาร์นะคะ เพราะนอกจากจะได้พักผ่อนหย่อนใจริมอ่าวมะนาว อ่าวประจวบอ่าวน้อยแล้ว ยังได้เลือกทานอาหารอร่อยๆที่ถนนคนเดินด้วยค่ะ ถ้าใครยังไม่เคยมาอ่าวมะนาว มาม่าบลูก็ขอเชิญชวนค่ะ ส่วนใครที่เคยมาแล้ว มาม่าบลูก็ขอให้มาอีกค่ะ ที่พักณอ่าวมะนาวก็มีมากมายไว้ให้บริการ หรือพวกเราจะหาที่พักในตัวเมืองประจวบก็สะดวกสบายค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าหากพวกเราต้องการที่จะพักผ่อนหย่อนใจ และใช้ชีวิตแบบชิลๆเพื่อผ่อนคลาย มาม่าบลูขอแนะนำอ่าวมะนาวนะคะ สวัสดีค่ะ